ก้าวทุกก้าว มีพระพุทธเจ้าอยู่ในใจ
เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะเป็นแถวเป็นแนว
โดยพระครูธีรธรรมปราโมทย์ วัดดอยเทพนิมิตร ตำบลป่าซาง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย
ปกติอะทุกปีก็ประมาณไม่ถึงครึ่งอยู่แล้ว แต่ปีเนี้ยนี่ยังไม่ไปอินเดียเลยเหลือน้อยมากแล้วเดี๋ยวเนี่ยอยากรู้ว่าตอนจบโครงการจะเหลือกี่รูป แล้วก็เคยคุยกับหลวงพ่อสำเริงท่านก็บอกว่า เวลาคนจะมาสึกเนี่ยก็แค่มาบอกว่าไม่ไหวแล้วอะไรก็ว่าไปหรือจะกลับแล้วก็ว่าไปเนี่ยท่านไม่เคยถามเลยว่าทำไม
ท่านไม่ถามเลย
อยากบอกก็บอกไม่บอกก็ไม่บอกแล้วก็ก็คือไม่ไหวก็คือไม่ไหวไม่ไม่ก็แล้วแต่
แม้ว่าแต่ละปีที่จะมีพระที่สามารถเดินจาริกและครบรอบในแต่ละปีเนี่ยก็จะน้อยมากๆ
ที่โครงการนี้จัดมาได้ถึง สิบเอ็ด ปี เพราะ ประธานโครงการเขารักโครงการนี้ เพราะประธานโครงการรักพระสงฆ์ เห็นพระสงฆ์ท่านได้ประพฤติปฏิบัติแล้ว ประธานโครงการแกปลื้ม ปลื้มที่เห็นพระสงฆ์ท่านสงบท่านเย็น ขึ้นพระวัยรุ่นพระที่ไม่ได้ศึกษา ในรูปแบบของ กรรมฐานหรือว่าในรูปแบบของธรรมโดยตรงอ่ะ เพราะว่าเราอาจจะศึกษาเฉพาะในตำรา เหมือนเราศึกษาสูตรวิทยาศาสตร์ เราเชื่อไหมว่าในอากาศว่างๆเนี่ย มีไอน้ำเนี่ยเนี่ยที่เราอยู่เนี่ย เราเชื่อไหม เออ เนี่ย ถ้าตาเรามองเห็นไหมมองไม่เห็นแล้วทำยังไงให้มองให้รู้ว่าเอาแค่น้ำนะ ว่าในน้ำในอากาศง่ายๆเงี้ยทำยังไงให้มันเราจะรู้ว่าน้ำในอากาศมันทำยังไง ต้องเอาอะไรมาทำเอาอะไรมาล่อน้ำในอากาศ น้ำแข็งใช่เอาความเย็นมาล่อเออมันก็จะเกาะใช่ไหมเอออันนี้น้ำนี่มันไม่เย็นใช่ไหมมันไม่มา ถ้ามันเย็นแล้วมันจะมาเกาะมันเต็ม เนี่ยคือ เป็นสูตร คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นวิทยาศาสตร์ต้องศึกษาได้ด้วยตนเองต้องเห็นเอง ต้องการศึกษาด้วยเป็นรูปธรรม เข้าไปสู่นามธรรม รูปธรรมก็คือการเดิน เพื่อศึกษาให้เห็นไปเข้าไปสู่ลึกไปถึงนามธรรม นามธรรมก็จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมมนุษย์หรือพระภิกษุรูปนั้น ถ้าเข้าถึงความสงบความร่มเย็น ความเย็นเนี่ยความสงบเนี่ยท่านเรียกว่านามธรรม ตอนนี้ก่อนจะถึงนามธรรมคือการเราเดินเนี่ย ถ้าถามว่าเดินแล้วได้อะไร โดยสภาวะโดยสภาพอากาศอันร้อนทุกอย่างเนี่ย อากาศก็ร้อนเนี่ยนะ เราได้อะไร เออ ได้นามธรรม นามธรรมที่จะได้ได้เพราะอะไร เพราะความอดทนอดกลั้น เออ อดทนอดกลั้นเนี่ยได้นามธรรม ไม่พูดไม่บน บางท่านบอกว่า โอ้ยอย่างนั้นเดินอย่างนี้ อยู่กับที่ก็ได้ ก็อยู่กับที่เขาก็ได้ ก็อยู่กับที่นะมันเฉื่อยชาไง พอออกมาเนี่ยเดินไปเนี่ยเดินไป แล้วที่บางคนยิ่งยุคปัจจุบันเนี่ย ถ้าเดิน บางคนก็บอกว่า โอ้ยเดินวันละกี่กิโล เพราะอาตมาไม่ได้คณะของเราไม่ได้เดินเอานับว่าจะได้วันละกี่กิโล ของเราต้องเดินว่า เดินแล้ววันนี้ให้พระคุณเจ้าเช็คจิตพระคุณเจ้าว่าสงบไหม เดินน้อยเดินมากแล้วคุณสงบไหม คุณมีพระพุทธเจ้าอยู่ในใจไหม ในคติของเราที่บอกว่าก้าวทุกก้าวมีพระพุทธเจ้าอยู่ในใจ ก้าวทุกก้าวมีพระพุทธเจ้าอยู่ในใจ คุณทิ้งพระพุทธเจ้าไหม ถ้าตอบอีกอีกทางหนึ่งก็บอกว่า อ๋อ ก็ การเดินเนี่ย เดินเพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่ลึกซึ้ง และการจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าต้องผ่านกรรมวิธี ผ่านร้อนผ่านหนาว แล้วจะได้ระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าได้ตรงที่ว่าพระพุทธองค์เสด็จไปด้วยบาทพระบาทเปล่า ท่านก็เจออากาศร้อนอากาศหนาวเปลี่ยนแปลง พระภิกษุในยุคครั้งพุทธกาลลำบากกว่ายุคเราเยอะ เยอะมาก ท่านไม่ได้มีกลด ท่านไม่ได้มีเต็นท์ ไม่มี ท่านมีแต่ผ้าจีวร บางทีท่านอยู่โคนไม้อย่างนี้ ถ้าถามว่าเราเดินได้อะไร ได้พระพุทธเจ้าอยู่ในใจ และสิ่งที่พิเศษที่สุดที่พระคุณเจ้ารูปที่ใส่ใจนะ เป็นพิเศษวาสนาท่านมาปุ๊บ ท่านได้ฝึกกรรมฐานในอริยบัพพะ อันนี้ภาษาบาลี ฝึกกรรมฐานในสติปัฏฐานสูตรในอริยบทแห่งความเคลื่อนไหว เราเดินโยมเดินไปกี่กิโลหนึ่งกิโลหนึ่งกำหนดไปเนี่ย เรามีสติระลึกรู้ทุกก้าวทุกก้าวทุกก้าวไปเนี่ยบางก้าวก็ขาดบ้างบางก้าวก็รู้บ้างไม่รู้บ้างแต่นั้นเรากำลังเรียนรู้อริยบท เรากำลังจะเห็นอริยบทน้อยใหญ่เคลื่อนไหวพูดคิดหยุดทำ อะไรทุกๆอย่างนั่นมีคือมีความเคลื่อนไหวได้เป็นลักษณะอย่างนั้น นี่คือในส่วนสำคัญ เดินแล้ว เรื่องที่ว่าถ้าอยากจะรู้ว่าเดินแล้วได้อะไร มากๆที่ได้บอกมาแล้วนะก็อยากจะเชิญชวนพวกเราขอให้มาเดินสักอาทิตย์หนึ่งได้ไหม อยากจะรู้ของจริงว่าเดินแล้วได้อะไรวิชาการพูดกันอย่างเงี้ยพูดกันไม่เลิกพูดกันไม่จบอ่ะ พุทธเจ้าต้องบอกว่าไงนะ มาปฏิบัติสิอยากรู้ของเราเป็น คำสอนพระพุทธเจ้าเป็นคำสอนวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เป็นคำสอนที่เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดลบันดาลเทพเจ้าจะมาช่วยไม่ใช่ อยากรู้ต้องมาศึกษา ท้าทายพระพุทธเจ้าบอกว่าพูดแล้วอย่าเพิ่งเชื่อแต่อย่าปฏิเสธมาทำดูก่อน ทำดูไม่ได้ไม่ดีก็ค่อยออกไป นี่ มีในศาสนาคำสอนในศาสนาพุทธเจ้า ศาสนาเดียว นักเลงพอไหม ไม่ต้องการศาสนาบุคคลไม่ต้องการคนมานับถือเยอะๆ แต่ต้องการบุคคลที่เข้าใจในคำสอนมากกว่า จะน้อยจะมาก ไม่เป็นประมาณ นี่คือจุดสำคัญของคำสอนของพุทธเจ้าส่งแสงแผ่มา เต็มที่
เต็ม ๆ
ไอ้ร่างกายเลยแล้วก็ปิดไปแต่เรามาดูว่าใจเราได้อะไรใจเรามีความฟุ้งซ่านไหมเราเห็นใจของเราไหมใจเราเป็นยังไงเนี่ย เราก็ดูใจของเราอย่างนี้ดีกว่า เนี่ยเนี่ยเราดูใจทำฝึกใจให้เห็นใจของเรา นะอย่างเงี้ยถึงจะได้ความเจริญรุ่งเรือง แล้วการศึกษาพระพุทธศาสนาเนี่ยถ้าศึกษาแล้วเอามาพูดเอามาเถียงกันนะ มันไม่ใช่เขาเรียกว่าฟุ้งซ่าน พุทธเจ้าบอกว่าไงภิกษุถ้าเธอมาสนทนาการเถียงกันด้วยวาทธรรมนะ เธอไปนอนเถอะ เราตถาคต ติเตียนเรื่องการนอน แต่เรื่องที่เธอเถียงนะฟุ้งซ่านแปลง่ายๆนะ ไม่ได้ประโยชน์หรอก คุยกันนะ เหมือนคนเมากาแฟเมาชาน่ะไปนอนเถอะไปนอนเถอะไปนอนเนี่ยพูดง่ายเหมือนผู้ใหญ่ พ่อไล่เด็กๆให้ไปนอนไปนอน ถูกต้องไหม คำสอนพระเจ้าเราศึกษากันไม่มีความโต้แย้งไม่มีความขัดแย้งแต่สิ่งที่เราจะมาให้ได้ก็คือว่าไปปฏิบัติมาปฏิบัติเนี่ยมาวิจัยมาค้นคว้าและการวิจัยค้นคว้าก็ทำได้ทุกคนไม่ว่าทั้งพระทั้งโยม ใครมีเวลาทำได้มากได้น้อยกว่ากัน บางครั้ง ฆราวาสบางคนมีเวลาศึกษาได้มากกว่าพระ ใช่ไหม เพราะเขาจัดแจงเขาพร้อมอะทรัพย์พร้อมอะไรพร้อม ทุกอย่างไม่เดือดร้อนเขาก็อยู่ในบ้านเขาก็เดินจงกรมนั่งภาวนาไป คือการวิจัยธรรม ในในโพชฌงค์ธรรมวิจยะ ใช่ไหมเออเนี่ยแล้วการการวิจัยการศึกษาภาคปฏิบัติเนี่ย ปฏิบัติได้ตลอดเวลาทุกที่และเราเดินเนี่ยเราเดินปฏิบัติธรรมกันเนี่ยจะพูดอย่างนั้นก็คนก็เลยก็เลยอะไรใช่ไหมเออเราเดินปฏิบัติเดินศึกษาปฏิบัติ อริยบทแห่งความเคลื่อนไหว
อืม
คณะอื่นเขายังไงไม่รู้นะแต่ของเรา แน่นอนตรงนี้ตรงประเด็น เราเป็นนักวิจยธรรมปฏิบัติอริยบทเคลื่อนไหว
ตรงประเด็น
อริยบทไม่อยู่นิ่งที่ภาษาบาลีว่ากายะบัพพะคือความเคลื่อนไหว
อืม
เออคือว่าเดินเดินหยุดพูดอะไรพวกนี้เขาเรียกว่าเคลื่อนไหว เห็นอริยบทน้อยใหญ่ เป็นกรรมฐานที่ปฏิบัติยาก และเป็นกรรมฐานที่ ถ้าคนเข้าใจก็นิ่งเงียบแต่โยมรู้ไหมบางทีเรานั่ง นั่งสมาธิ บางทีไม่สงบนะ บางคนแต่ภาพที่ออกมาเนี่ย เขาท่านะ เห็นไหมนึกว่ามันสงบ แต่รู้ไหมในใจอะสงบไหม
อืม
และโยมเห็นพระท่านเดินไปเป็นแถวอย่างของเราเนี่ยนะเดินเป็นแถวเนี่ย ได้อะไรไม่เห็นสงบเลย เออแล้วภาพอันนั้นน่ะกับภาพที่อาตมานั่งให้โยมดูเนี่ยนะ อันไหนมันน่าศรัทธากว่ากันนะ อันนี้มันน่าศรัทธากว่าใช่ไหม แต่โยมจะรู้ไหมว่าเอ๊ะอาตมากำลังคิดอะไรคิดเรื่องโน้นคิดเรื่องนี้ คือ เพื่อนของอาตมาเนี่ย เขานั่งข้างหน้าเขานั่งตรงโอ้ยหลวงพี่ สมัยหนุ่มๆมานะ สงสัยสงบดิ โอ้ยสงบขี้หมาอะไรเขาว่านะ ชั่วโมงหนึ่งเนี่ย ผมไม่รู้จบกี่เรื่อง
อืม
เออเราก็ได้ข้อคิดจากเพื่อนเออจริง เราจะดู อริยบทของพระข้างนอกเขาไม่ได้ แล้วยิ่งที่ห้ามตำหนิเลยยิ่งพระของเราที่เราเดินเดิน นะถ้าท่านสงบองค์นั้นสงบนะ เราไปตำหนิติเตียนเลยนะ โอ้โห ไม่ได้บุญนะบาปมหาศาล เออนี่นี่นี่ไม่ต้องคุยถึงเรื่องอะไรอีกเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือเป็นส่วนสำคัญ ให้เราได้ได้ศึกษานะได้ศึกษาเนี่ย เรื่องในของพุทธศาสนาต้องปฏิบัติไม่ใช่เกิดจากการอ่านตำราแล้วมาคุยกัน แล้วก็เป็นนักตอบปัญหา ถ้าถามอย่างนั้นก็ถูกถูกไหมก็ถูก แต่ไม่ได้ถูกในคำสอนของพระพุทธเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยุคของเราเนี่ยการศึกษาเจริญรุ่งเรืองมาก เราหยุดโต้วาทะเรามานั่ง เถียงกันไปก็เหนื่อยเปล่าแล้วก็สองมานั่งกันเสร็จแล้วไป ไปชวนกันไปทำบุญที่วัดโน้นไปวัดเนี่ยถูกต้องไป เห็นสังคมเขาขาดเหลืออะไรในสิ่งที่เราพอจะช่วยเหลือได้เอออย่างเงี้ยถูกต้องเนี่ยคือปฏิบัติธรรมนะ อ่ะเช้าวันนี้เอาแค่นี้เนาะขอให้มีความสุขความเจริญนะ ความรุ่งเรืองด้วยอำนาจของธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยเทอญ